สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดติดตาม Renu วาไรตี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวโรงแรม บี ทู Airport นะคะ อยู่ใกล้สนามบิน เพราะว่าพัดลงสนามบินเชียงใหม่มานะคะ แล้วก็เรียกแท็กซี่จ่ายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็มาถึงที่โรงแรม บี ทู Airport แห่งนี้นะคะ พักที่นี่หนึ่งคืนนะคะ ห้องพักน่าอยู่นะคะ แล้วพัดก็เลยเดินสำรวจเมื่อวานนี้นะคะ เดินออกจากโรงแรมไปทางซ้ายก็จะไปถึงตลาดวโรรสนะคะ แล้วออกไปทางขวานะคะ ก็จะเจอเซเว่นและร้านข้าวแกงนะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ไม่ไกลจากโรงแรม บี ทู นะคะเพื่อนๆ พัด พักอยู่ที่โรงแรม บี ทู Airport นะคะ ค่าห้อง นะคะ สะดวกมากเลย ห้องกว้างมาก น้ำอุ่นมากเลยนะคะ ห้องพัดจองได้ในราคา หกร้อยห้าสิบ นะคะเพื่อนๆ ราคาขึ้นลงไม่เท่ากันนะคะ เปิดกล้องหลังให้ดูนะคะ นี่คือโรงแรม บี ทู ค่ะ บี ทู Airport นะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้ เดินไป เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลย อาหารปักใต้ก็มีค่ะ ก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ ข้าวราดแกงก็มีค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ของกินสะดวกสบายมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าโรงแรมนิ่มซี่สิงนะคะ แล้วก็จะมีโรงแรม บี ทู Airport อยู่ซอยเดียวกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ฝากท้องที่ร้านข้าวแกงดีกว่านะคะ ไปทานด้วยกันค่ะ ข้าวราดแกงกับข้าวเยอะเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ ตำขนมด้วย